ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาเท่าที่ผมเปิดดูผ่านๆการเขียนของอาจารย์ ในเล่มนี้จะแตกต่างไปจากเล่มอื่นๆเล่มนี้จะเป็นเหมือนเรื่องเรื่องเล่า
ก็เอาตำนานเอาเกร็ด ประวัติศาสตร์ เอานิทานเข้ามาผสมผสม
อือหือ
ให้มันไม่น่าเบื่อ
อืม อืม
จริงๆเรื่องเล่าเนี่ยเยอะ เหมือนเล่าในชั้นเรียนมีเยอะ
ผมนั้นไม่ใช่ผมนะผมขอให้อาจารย์เขียนออกมา เยอะๆหน่อยแล้วกัน
<laughs>
คือพูดกันตามตรงผมอ่านหนังสือของอาจารย์เนี่ยบางครั้งจะมี เกร็ดฮวงจุ้ยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่แต่ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ฮวงจุ้ยเหมือนกับนักเรียนหลายๆคนที่ไปนั่งเรียนเพราะฉะนั้นบางข้อบางจุดผมก็จะไม่เข้าใจแล้วมันทำให้ผมต้องเปิดผ่านเปิดผ่านแม้ว่าแม้ว่าเกร็ดอันนั้นอย่างเช่นผมเจออันเนี้ย การทำเคล็ดเพื่อให้ลูกเรียนเก่งและสอบไล่ได้ดีสมมุติใช่ไหมฮะบางครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดถึง เรื่องของสิ่งของหรือ รูปลักษณ์ที่หลายต่อหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ เหมือนกับว่าเราอ่านเล่มนี้มันข้าม เบสิกไป
ใช่
เล่มต่างๆที่อาจารย์เขียนเป็นเรื่องเล่ามันจะคล้ายๆเหมือนเป็นเบสิกทำให้ผมค่อยๆซึมค่อยๆซึมความรู้ไปด้วย
ครับ